เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันบ้าง
เดี๋ยว อ่า
<laughs> ผ่อนคลายส่งท้ายข่าวเย็นในวันนี้นะฮะ
ค่ะ
พาไปชมกล้วยไม้ที่จังหวัดพิษณุโลกครับจัดงานเป็นประจำทุกปีนะสำหรับการจัดงานกล้วยไม้ช้างเผือกนเรศวรมหาราชครั้งที่ 12 เนี่ยนะฮะก็เป็นการประกวดแสดงกล้วยไม้สกุลช้างต่างๆในพื้นที่ครับ พาคุณผู้ชมไปที่สวนกลางเมืองพิษณุโลกนะครับพาไปชมกล้วยไม้ ที่เขาเรียกว่ารวมช้างเลยว่าอย่างนั้นเถอะนี่
ค่ะ ช้างเผือกนี่หมายถึงแบบว่าต้องคัดสรรมาอย่างดีแล้วคุณต้องบอกว่าสวยงาม
สวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะ สกุลช้าง
มาสวยงามมากๆนะคะโดยนาย
มีพันธุ์อะไรบ้างเนี่ย
โอ้หลายอะคุณเพราะว่า
กล้วยไม้ช้างเผือกกล้วยไม้ป่า
กล้วยไม้ป่า ช่อดอกขาวนะคะซึ่งก็เป็นกล้วยไม้ที่ชาวพิษณุโลกและก็ ชาวไทยของเราทุกคนเนี่ยนิยมเลี้ยงโดยตอนนี้ก็จัดเป็นประจำกันอย่างต่อเนื่องมาค่ะเป็นช่วงในเดือนปลายเดือนมกราคมถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์คือช่วงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงที่ดอกกล้วยไม้นะออกดอกแล้วก็สวยงามนะคะกล้วยไม้สกุลช้างเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยช้างเผือกช้างแดงช้างกระนะคะแล้วก็มีการแทงช่อออกมาคุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ยสวยงามมากๆและสีสันสดใสสดใส
เข้ามาประกวดกันด้วยนะในงานเนี่ย
ใช่ค่ะ
ใครที่เลี้ยงได้สวย
ทางด้านของ นายภาสกรศักดิ์พงศธรประธานชมรมกล้วยไม้พิษณุโลกท่านก็บอกว่าเขามีการจัดกิจกรรมนี้ขึ้นเพราะว่าจังหวัดพิษณุโลกตั้งอยู่ในภูมิศาสตร์ที่มีสามารถเพาะเลี้ยงกล้วยไม้ได้สวยงามโดยเฉพาะอย่างยิ่งกล้วยไม้สกุลช้างเผือกซึ่งในอดีตมีผู้สนใจศึกษาแล้วก็เพาะเลี้ยงจนมีความสวยงามแล้วก็ได้ตั้งชื่อกล้วยไม้ช้างเผือกต้นนั้นว่าช้างเผือกนเรศวรมหาราชค่ะ
สวยงามทีเดียวนะฮะภายในงานมีการประกวดตัวกล้วยไม้สกุลต่างๆนะฮะ สกุลแวนด้าสกุลแคทริยาสกุลหวายสกุลรองเท้านารีนะฮะแล้วก็มีอีกหลากหลายสายพันธุ์ที่เป็นสกุลแท้นะฮะแล้วก็รวมถึงกล้วยไม้ลูกผสมก็มีการออกร้านจำหน่ายกล้วยไม้ไม้ดอกไม้ผลไม้ประดับนะฮะให้ชาวพิษณุโลกเนี่ยได้มาเลือกซื้อเลือกหาปีนี้เนี่ยจัดเป็นปีที่
อืม ค่ะ
12 หยุดไป 1 ปีคือปีที่ผ่านมามีการแพร่ระบาดของโควิด
ค่ะ
-19 นะฮะลดการรวมกลุ่มเพื่อป้องกันความเสี่ยงเขาก็งดจัดงานไป1 ปี
ค่ะ
เดี๋ยว ปีนี้หลายคน
แต่ปีนี้ก็วันนี้วันสุดท้ายแล้วคุณนะก็ยังไปกันได้วันนี้อีกหนึ่งวันนะคะใครที่สนใจที่จะไปชมดอกกล้วยไม้แล้วก็ซื้อหากลับไปเลี้ยงกันที่บ้านเนี่ยนะก็ไปกันได้ที่งานนี้ยังได้วันนี้
ครับผม ยังได้อยู่นะ วันนี้ยังอยู่พ่อค้าแม่ขายเนี่ยยังรอท่านอยู่
ใช่ค่ะ
นะฮะ
นอกเหนือจากกล้วยไม้แล้วก็มีอาหารพื้นถิ่นของจังหวัดพิษณุโลกจำหน่ายกันด้วยนะคะถ้าเกิดว่าไม่ไปเลือกชมกล้วยไม้ก็ไปเลือกซื้อหาอาหารมารับประทานกันได้ด้วยนะงานนี้ของดีของพิษณุโลกของเรานะคะกล้วยไม้ช้างเผือกนเรศวรมหาราชค่ะ
ครับผม